สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับช่องอีสานพาแซ่บครับผม
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
นี่ลาบหมู
แม่นจ้ะ ลาบหมู
ลาบหมูครับ แล้วก็แกงจืด
จ้ะ
แกงจืด แล้วก็มีผัก ผักกระเฉด
ผักกระถิน
ผักกระถินคืนถิ่นครับ มีแสงเข้าหลาย เป็นแสงยามมื้อแลง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ บรรยากาศลมเย็นเย็น อยู่นาเจ้าของนี่แหละ บ่ได้อยู่นาคนอื่นดอกครับพี่น้อง
โทรศัพท์กูว่ามาทันถ่ายรูป มันจะเป็นพูดไง
ฮะ
หาถ่ายเอานั่นถ่ายเอานี่
ไปก่อน
นู่น
ผักทูน
พูดอย่างเงี้ย
อืม 20 บาท
หืม
ได้หลาย
ลาบหมูอยู่บ่
อืม บ่ได้ซื้อมาหอมจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นก่อน
อืม
เมื่อสิตัดพวกแกก็เรียกหลายอย่างพูดพูดอยู่พูดอยู่โทฟัง
บัดนี้เด้ฟืนอันนี้บ่ตัดเอาเนี่ย ที่พ่อตั้งอยู่เนี่ย ตัดแบ่งไป กินข้าวแล้วก็สิหิวแล้วบัดนี้
โอ้
<laughs>
ว่าแก่ขึ้น เรื่องของผิดแล้ว
เพิ่นว่าบักหุ่งฮอลแลนด์
ตั้งแต่ต้องโต ต้นผู้ปีเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตระไคร้นำครับ
มันเดียวก็มา ถ้ามันเต่ามากกูแม่มากินแต่กาแฟสิกูดู เอาใส่ไปสองซอง ซื้อมา40 บาทพอมากินของ
แกงจืด
ได้ออกมากเลย ให้เอาของกันไปขึ้น โอ้ยรถไหล
เดี๋ยวก็มา
ที่มันบ่มีจุด สั่งคนที่จะบอกนี่ก็บ่มี เจ้าของนาบ่ได้สั่ง แต่ว่าพ่อใหญ่วินสั่งอยู่
จบที่หนึ่ง
บ่ได้สั่ง บ่ไผสั่งได้ เออ นั่นไผว่า ก็เฮ็ดได้
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน ได้หยังกินเนาะ กับข้าว เอาจานนี้ไป เอาไปทั้งขวด
ตอนนั้นเนี่ยติดตลาดเที่ยวนี่ โอ้ย คือดีแท้ มีคนมาหาเป็นอะไร ดีอยู่แล้วสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ คนหนุ่มก็มีว่าดีเนาะ ก็บ่รักไปที่ที่ยามา
ของบ่ กระถินดอก
ในหนังสือน่ะ เราอ่านได้เบิด แต่ว่าพ่อก็อ่านได้เบิด แต่ว่าคนละอย่างกัน อ่านได้แต่ว่าพ่อต้องปฏิบัติได้ แต่เราปฏิบัติบ่ได้
ขอฝากกดไลค์ กดซับตะไคร้นำด้วยครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ